คนตั้งใจฟัง จะอธิบายถึงเรื่องสมาธิให้ฟัง บางทีบางคนเราอาจจะไม่เคยทำสมาธิก็ได้ บางคนก็เคยทำมาแล้วก็มี ไม่เคยทำก็จะได้ทำอันนี้แหละ มันรู้เรื่องกันทำสมาธิคือทำยังไง เบื้องต้น ก่อนที่จะทำสมาธิ เราต้องคิดค้นถึงเรื่อง เหตุผลของการทำสมาธิก่อน เหตุผลก็มีอะไรอื่นไกลหรอกนอกจากเราหาตัวจิต หาจิตให้เห็น จิตคืออะไร ใจคืออะไรให้เห็นตัวนี้ซะก่อน ถ้ายังไม่ทันเห็นจิต ก็ทำสมาธิไม่ถูก ถึงทำไปก็เป็นไปหรอก แต่ว่าไม่รู้จักว่า จิตคืออะไร ทำไปก็ทำไปอย่างนั้นแหละ ไม่มั่นคง ไม่เห็นตัวจิต จะทำสมาธิได้ยังไง จะให้มั่นคงได้ยังไง จิตคือตัวคิด ตัวนึก ตัวปรุงตัวแต่ง อันนั้นอาการของจิต ให้รู้จัก ทุกคนต้องมีคิดมีนึกมีปรุงมีแต่ง มีทุกคนนะ อันนั้นคือตัวจิต ให้จับตัวนั้นให้ได้ แต่วิธีจับ ท่านสอนไว้หลายอย่าง บางครูบางอาจารย์นั่นก็ สอนด้วยแปลงต่างๆหลายตำรับตำรา แต่ในผลที่สุด รวมลงแล้วก็ เพื่อจับจิตนั้นให้ได้ บางคนก็อาศัยพุทโธหรืออานาปานสติ หรือมรณานุสติ บางคนก็ยุบหนอพองหนอสมาระหังอะไรต่างๆสุดแล้วแต่ใครจะชำนิชำนาญทางไหนฝึกหัดยังไงก็ได้ แต่ข้อสำคัญแล้ว ต้องการให้จิตมารวมในจุดเดียว รวมคือรวมสมาธิคือรวมบริกรรมนั่นเอง จิตมารวมในสมาธิมารวมบริกรรมมาแล้วนั่นเรียกว่าสมาธิแล้ว ตรงนี้มันยากตรงนี้แหละมันยากเห็นจิต แต่เห็นทุกคนในจิต แต่ว่าจับตัวจิตไม่ได้ อาการคิดนึกสงสัยสารพัดปรุงแต่งทุกประการ อันนั้นเป็นตัวอาการของจิต ไม่ใช่ตัวจิตแท้ คือว่า คนทำการทำงานนั้นเรียกว่า กิริยา ตัวคนแท้นั้นมีต่างหาก ผู้ทำมีต่างหาก ให้เห็นตรงนั้น อาการที่จิตคิดนึกปรุงแต่งสารพัดทุกอย่างนั้นเป็นอาการของจิต ตัวจิตแท้นั้น ไม่ใช่นั้น เหมือนกับคน ตามรอยโค ตามแต่รอยโคไป แต่ตัวโคยังไม่ได้เห็น เมื่อเห็นตัวโคแล้ว ไม่ต้องตามรอย อันนี้ก็ชั้นเดียวกัน เมื่อเรา บริกรรมพุทโธหรืออานาปานสติก็ตามแต่ให้เอาอันเดียวนั่นแหละไม่ให้เอามาก ให้เอาอันเดียวจิตมันจึงค่อยอยู่ เอาหลายอย่างก็วัดวนอยู่ มันก็เลยไม่รู้ พอเอาอันเดียวเท่านั้นแหละ จิตมันอันไอจิตมันมีอันเดียว ที่ว่าหลายนั่นคือ หลายอย่างและประสานนั้น เพราะอาการของจิต ตัวจิตแท้ตัวเดียว เมื่อจิตรวมไปแล้ว ไม่มีแล้วอาการ พุทโธก็หายไป หรือหมด ไม่มีพุทโธ ยังเหลือที่จิต เรื่องอาการของจิตมันหลายอย่าง ชำระลงทุกอย่างทุกประการแล้ว คือชำระนั้นต้องการให้เห็นโทษ ความคิดตรงนั้นให้เห็นโทษความปรุงความแต่งให้เห็นโทษอันนั้นเป็น ให้เห็นโทษของมัน ถ้าเมื่อเห็นโทษของนั้นก็วางของนั้นหมด มันยังเหลือที่จิตผู้เดียว ที่ท่านว่าเอกคตาจิต ที่จิตมีอารมณ์อันเดียว อารมณ์มันเลิศอันเดียว อันนั้นแหละตัวสมาธิแล้ว คราวนี้เมื่อถึงจิตแล้วครับเมื่อถึงจุดตัวจิตแล้ว มันจะกลายเป็นใจ จิตกับใจมันต่าง พระองค์ก็ พระพุทธเจ้าท่านก็เทศนา จิตอันใดใจนะใจในจิตอันนั้นท่านก็พูดเหมือนกันท่านก็เทศนา แต่ว่า ทำไมยังต้องพูดสองอย่าง คือพูดจิตพูดใจ เรามา ที่ข้อดูว่า จิตคืออะไรผู้คิดผู้นึก ผู้ปรุงผู้แต่ง ผู้ส่งผู้สายสารพัด ไปตามอารมณ์ต่างๆเรียกว่าจิต อย่างอธิบายไว้ในเบื้องต้น คราวนี้เมื่อละของนั้นหมด แล้วเข้ามารวมอยู่อันเดียว อันนั้นเรียกว่าใจ อย่างเราเขาพูดกันทั่วไปหมด ที่ว่า มีคนมีใจมีจิตมีใจเขาก็พูดกันอยู่ ใจคืออะไร ใจคือตัวกลาง จึงเรียกว่าใจ ไม่มี อดีตอนาคต ลงปัจจุบันเลย นั่นจึงเรียกว่าใจใจคือตัวกลาง ภาษาของเราก็พูดกันอยู่ว่า ที่ไหนตรงกลางเท่านั้นเป็นใจ อย่างว่าใจมือใจเท้าหรือใจอะไรก็ตามเถอะ ตรงกลางนั่นแหละ คันว่า จิตมันออกไปสองไปข้างลงทางนี้แล้ว ข้างลงตรงกลางนั้นเป็นตัวใจ ตรงนั้นแหละ เรียกว่าใจ เราทำสมาธิภาวนาต้องการให้เห็นจิต จิตคือผู้คิดผู้นึก อย่างอธิบายมาแล้ว ตัวจิตแท้ไม่คิดไม่นึก เข้ามาเป็นใจแล้วกัน หัดตรงนั้นให้ได้ตรงนั้น ขานี้อานิสงส์ขานี้ ทำสมาธิมันจะได้อะไร ได้ยังได้อยู่นั่นแหละ ได้ยังของที่ไม่มี สมาธิท่านต้องเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ ยอมสละทุกสิ่งทุกประการ แม้แต่อารมณ์ในใจก็ไม่ให้คิดนึก ว่าอยากจะให้เห็นอยากจะให้เป็นอยากจะให้เกิดให้มี ถ้าหาก มีอย่างนั้น ไม่เป็นใจ มันไม่เป็นกลาง วางหมดทุกสิ่งทุกอย่าง โดยที่ไม่จะตั้งใจ สมาธินั้นแปลกอยู่ ไม่ตั้งใจยังค่อยเป็น เวลามันจะเป็นลงไปนั่นมันจะเป็นสมาธิ จิตปล่อยวางเฉยหมดทุกสิ่งทุกอย่าง อันปล่อยวางนั่นนะ มันไม่มีอารมณ์ในใจความสุขในที่นั้นจะเกิดมีขึ้นมา หาประมาณไม่ได้ ความสุขในทางธรรม แปลกจากสุขในโลก สุขในทางโลกนั้น มีเงินมีทองเข้าของสมบัติมากเรียกว่าสุข แต่สุขทางธรรมนี้ไม่มีอะไรหมด ให้พิจารณาดูให้ดีด้วยว่า ของมีมากๆอันนั้น มันสุขไหม เข้าใจว่าเป็นสุข สุขอันนั้นมันเลย เข้าใจสุขเป็นทุกข์ สำคัญทุกข์มันเป็นสุข คือทุกข์ในการหาในการบริหาร ในการรักษา มีแล้วต้องรักษา มีเงินมีทองก็ต้องรักษา ยิ่งสมัยนี้ยิ่ง แย่ทีเดียวมีเงินมากๆไปไหนก็ลำบาก กลัวเขาจะเรียกค่าไถ่อะไรต่างๆ ก็จะ จับไปเรียกค่าไถ่ อันนั้นสุขที่ไหนล่ะครับ จึงว่าสุขในการมีของโลก มันไม่สุขไปแล้วสุขในทุกข์ สุขในทางธรรม หมดเรื่องเลย ปล่อยวางหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ความอยากเป็นอยากนี้ก็ไม่ได้ ก็ไม่ให้มีในที่นั้น เวลาจิตมัน จะรวมเป็นสมาธิ อะไร แม้คำบริกรรมก็ทอดทิ้งหมด ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ความวางว่างความวางนั้นมันว่าง มันปลอดโปร่ง ไม่มีอมิตรในที่นั้น เมื่อบุคคลเข้าถึงในที่นั้นแล้วจะรู้ด้วยตนเอง ว่าสุขเพียงแค่ไหน พูดไม่ถูก ให้รู้ด้วยตนเอง ว่ามีสุขขนาดไหน นี่แหละหัดสมาธิต้องเป็นอย่างนี้ คำว่า ผู้ฝึกหัดเบื้องต้น ก็ดีและท่ามกลางที่สุดก็ดีไม่มีปัญหา หัดอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้แล้ว โดยการที่ปล่อยวางไป จิตรวมมาเป็นหนึ่งไปแล้ว ถึงอัปปนาสมาธิ ปล่อยวางหมดคำบริกรรมไป อันนั้นไม่ใช่เบื้องต้นแล้ว ไม่ใช่ปฐมมันเป็นมัธยมอุดมไปแล้ว ฝึกหัดตั้งหลายปีตั้ง9 ปี 10 ปี แต่ไม่ถึงขนาดนั้น จิตไม่ถึงขนาดนั้น ยังคำบริกรรมอยู่นั่นแหละ อันนั้นก็เป็นเบื้องต้นล่ำไป ธรรมะคำสอนพระเจ้าแปลก เวลาจะเป็นไปเดียวเดียว ถึงที่สุด ของสมาธิ สมาธิถึงที่สุดเลย ถึงที่สุดคืออัปปนา ใครจะหัดก็ได้ก็หัดเถอะ ที่สุดของสมาธิคืออัปปนา นี่อธิบายเพียงแค่นี้ เอาแต่ขณะที่ชอบใจของเราที่สุด เอานั้นน่ะคำบริกรรมนั้นน่ะ ให้เอาอันเดียว กำหนด ลงที่สติ ตั้งสติกำหนดลงที่ใจ สติก็ใจนั่นแหละ ใจก็ใจนั่นแหละ ใจรักษาใจ เมื่อตั้งสติคือความระลึกได้อยู่ตลอดเวลา รักษาใจนั้น ให้เห็นอยู่ทุกขณะ คิดนึกสงสัยและก็รู้เรื่องของใจ ตามรู้ตามเห็นอยู่ตลอดเวลา เมื่อรักษาใจอย่างนั้นแล้ว มันละอายหรอกใจมันคิดนึกมันละอายหรอกต่อไป มันจะโลภโกรธหลงอะไรก็ตามเถอะคันตามใจอยู่แล้ว มันหยุดทันที มันไม่คิดไม่นึก ไม่สงสัย หยุดทันที ที่ตามไม่ ที่ไม่มีสติตามมันหรอกมันยังค่อยส่งไปมันยังคิดนึก เมื่อมันไม่ส่งมันหยุดคงที่ แต่ยังไม่ทันเป็นสมาธิเต็มที่มันรวม ให้อยู่ในคำบริกรรมไปก่อน พอมันรวมลงไปแล้ว ไม่รู้สึกอะไรหรอก เรานั่ง อยู่ก็ไม่รู้สึก นั่งกี่ชั่วโมงกี่โมงไม่รู้สึกนั่นแหละ มันมีแต่สมาธิความเยือกเย็น สงบอันเดียว ให้จับเอาตรงนั้นให้ได้การได้ที่หนึ่งแล้วนั้น ไม่ใช่ว่าจะหายไม่ใช่ว่าจะหยุดเพียงแค่นั้น หัดให้มันได้บ่อยๆตั้งเข้าปี10 ปีเท่าไรก็อยู่ไปเถอะ ให้มันชำนิชำนาญ จนกระทั่ง จะทำ สมาธิเมื่อไรก็ได้ ยืนเดินนั่งนอนทำได้ทุกขณะ จะให้มันคิดก็ได้จะให้มันนึกสงสัยก็ได้ให้มันปรุงมันแต่งก็ได้จะไม่ให้คิดไม่นึกมันปรุงแต่งก็ได้ อยู่สงบเต็มที่ ให้มันชำนิชำนาญไปก่อน อย่าเพิ่งไปหามันเลยตัวปัญญา ปัญญาคืออุบายที่จะให้เป็นสมาธินั้นเป็นอุบายปัญญาอย่างยิ่ง ยากนักคนซึ่งจะทำสมาธิได้ ถ้าไม่มีปัญญาไม่สามารถทำสมาธิได้ นั่นแหละตัวปัญญา คือ อบรมจิตใจ ให้เป็นสมาธิ ละสิ่ง ที่เป็นกังวลเกี่ยวข้องทุกสิ่งทุกประการ อันนั้นเป็นตัวปัญญา หัดปัญญานี่ดีกว่า ปัญญาพัฒนาจะไปพูดง่ายมันจะไปพูดกันเลย ไม่ใช่ของที่ง่ายๆสูงทีเดียวปัญญาพัฒนา แต่ละมรรคแต่ละผลนี่ แต่ละชั้นละภูมินี่ ที่เดียวไม่เกิดอีกหรอก มันปัญญาพัฒนา มันเกิดแล้วทีเดียวแล้วก็ เท่านั้นอ่ะ อันคนไอการที่เอามาพิจารณานั้นอนุโลมตามต่างหาก ไม่ได้เป็นอย่างนั้นอีก อันนั้นจึงเอาไว้ซะก่อนให้หัดปัญญาตรงนี้ซะก่อน เข้าใจว่าตนไม่มีปัญญา เฉลียวฉลาดอะไรต่างๆมีปัญญาเกิดในที่นั้นแหละ